มาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ตำตีนไก่ <laughs> ใส่บัวหิมะนะคะ หมูยอพร้อม มาม่านำพี่น้องก็ผักกับ
โอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง
เราจะเอาเข้ากับ
โอ้ บอกกลับ ปวดแขนได้เหรอเนี่ย โอ้ย
เข้ากับจักหน้อย จำน้ำเป๊ะ ตีนไก่มันน่ะ ย่านบ่เบิดทั้งหิว เอายังไงดี
กิน อาการว่าปกติฉีดวัคซีนมา เมื่อวานเป็นไข้ ไข้คราวหนึ่ง กินยาทันพอดี
มาเด้อค่ะ ตำใส่บัวหิมะ ยำ ต้มจืด กินกับแจ่ว ได้คุณแล้ว ยอดกฐินพี่น้องเอ้ย อาบน้ำก่อนเด้อ นะคะ ยมมาม่าไปเนี่ย ตำตีนไก่ใส่บัวหิมะ มีมาม่า หมูยอ พี่น้องค่ะ เอาจะคำก่อน กินก่อนมันนะ ข้าวเย็นเหลือแต่เมื่อวาน อุ่นพี่น้องค่ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตำเป็นยำก็ได้ ใส่กุ้งใส่หมึก มีบัวหิมะ นัวแซ่บ หอมหิ่นๆ อืม
เป็นว่า
ไก่
หืม
ไก่
เป็นหยังคืออื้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 อนะ
แซ่บ กระถิน กระเฉด กระเฉดต่างหาก มาของสุดเก็บผักกระเฉดเนี่ย กับป่นกับแจ่ว
เกษตร เกษตรน้ำ
นี่ละผู้เฒ่าเอิ้น เขาเจ้าบอกว่ากระถินนะ หอมมันตำเข้าไปวะ
ฮะ
หอม
ฉีดนำกัน เข็ม 3 คนฉีดมาแล้วแบบว่า กินข้าวแซ่บแซ่บ บางคนซัดเอาแต่หักรถพุ้นน่ะ นี่ฉีดมาแล้วแบบบ่คือหมู่แหม บ่อยากเข้า
ดีจ้ะ ได้ใจ ยายหนิงยังกินแซ่บ
กินเพราะได้กินยาซื้อน่ะ อิหยัง
ข้าวบางหัน พ่อใหญ่ลุงแอปไปฉีดยา
ตื่นหมดเนาะ
เมื่อวานท่านได้ฉีดเขาเจ้าสิฉีดควายแอสตราเข็มแรกเข็มสองเป็นไฟเซอร์ ดีคือกัน ว่าจะได้ฉีดพี่น้องค่ะ
ก็ไม่เข็มสี่ป่ะก็ไม่เข็มสามป่ะ
ปีหน้า อีก6-7 เดือน ถ้าอยากฉีดก็ฉีดได้ เป็นของเอกชน เข็มละ 2,000 มาสั่น
อันนี้น่าจะประมาณ
จักแม่นบ่แม่น
เมษาพฤษภาอาจสิเมษาอาจสิได้เข็มสี่อยู่
เว้นระยะไปเรื่อยๆ ฉีดไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องครับ เบิ่งหยังจากของ โรคคิดว่ามันบ่เบิดหรอก
บ่เป็นหรอก
แต่ก็ป้องกัน ในตลาดยายหนิงกับนี้ เป็นเรารักษาหาย มื้อนี้ก็สิถือแง่ดังอีกแล้ว แม่ค้าพ่อค้าในตลาด
มื้อเด้อ
มื้อนี้พฤหัสบ่
อืม
แงนหน้าเข้าไป แงลงไป แสบดังหน่อยๆ จะเป็นคมๆยา หมอ พยาบาลมาจากโรงพยาบาลบ้านช้างเป็นรถตู้ ก็ดีคือกัน เขาเจ้าอำนวยความสะดวกให้ ฉีดแล้ว บ่แม่นว่าสิบ่ติด มีโอกาสติดได้เหมือนกัน แต่ก็สิบ่รุนแรง แซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อะไรยุ่ม จะอิ่มแล้วจ้ะ
อืม
อิ่มละ
ยาพ่อจะกินยา แล้วจะกินยาพักผ่อนก่อน
ไปแล้วจ้ะ
กินให้อิ่มเจ้า พักง่วนเข้าไป
ใส่บักกอกกันเด้อพี่น้อง
หายากินกันนะ
หลังฉีดก็ ต้องกินน้ำหลายๆ
มันบ่ได้กิน
ดูแลเจ้าของ
ฟ้าวไปห้อยกับแม่น ไปฉีดรถ
คนขี้คร้านกินน้ำ
ความดงความดันก็บ่ได้วัด
ไปรอบสองเขาเจ้าก็นวลรถแล้วเนาะ
รอบสามน่ะรอบสองวัดอยู่
ตะกี้ฉีดได้บ่หลายปานใด
รอบสามนี่ไปฮอดจับบัตรคิวได้เข้าเสียบเลยจับเลย
ซุมื้อนี้แต่ละหม่อง 3,000 4,000 คนต่อวัน กรอบหวานพี่น้อง บัวหิมะ ถึงอยาก ขนมจีนตีนไก่ เอาไหนก่อนเนาะวะ พอดีเจ้าขนมจีน ที่ยายหนิงกินน้ำเบิด เปลี่ยนแผน แซ่บพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ